ธรรมะผ่านนิทาน เรื่อง ต้นไผ่กับต้นโอ๊ก ในป่าใหญ่แห่งหนึ่ง มีต้นโอ๊กชื่อสมบูรณ์ ที่เติบโตมากว่า100 ปี ลำต้นหนาใหญ่เหมือนกับเสาค้ำฟ้า กิ่งก้านแข็งแรงสูงเสียดฟ้า ทุกคนในป่าต่างเคารพนับถือ เพราะความแกร่งกล้าและอายุที่ยาวนาน ข้างๆต้นโอ๊กสมบูรณ์ มีต้นไผ่เล็กๆ ชื่อแสงใส งามละมุนด้วยลำต้นเรียวสีเขียวอ่อน ใบไผ่โบกสะบัดไปมาทุกครั้งที่ลมเบาๆพัดผ่าน ทุกเช้า ต้นโอ๊กสมบูรณ์มักจะเริ่มต้นวันด้วยการยืดกิ่งไปทางฟ้า แล้วมองลงมาดูต้นไผ่แสงใสด้วยสายตาดูถูก เฮ้ย น้องไผ่ วันนี้ก็ยังเล็กๆอ่อนแอเหมือนเดิมเลยนะ สมบูรณ์พูดเสียงดัง ดูพี่สิ แข็งแรงอึกทึกแค่ไหน กิ่งก้านแกร่งกล้า ลมแรงแค่ไหนก็เป่าไม่ได้ ใครๆในป่าก็ต้องมองขึ้นมาชื่นชม แสงใสได้ยินคำพูดเหล่านั้น แต่ก็ไม่โกรธเคือง เพียงแต่โค้งคำนับเบาๆ แล้วพูดอย่างสุภาพ ขอบคุณพี่สมบูรณ์ที่เป็นห่วงนะคะ แสงใสรู้ว่าตัวเองเล็ก แต่แสงใสมีความสุขที่ได้เป็นตัวของตัวเอง สามารถเต้นไปมากับสายลม และช่วยเหลือสัตว์น้อยๆที่ต้องการที่พักพิง ช่วยเหลือ <laughs> หัวเราะจริงๆ สมบูรณ์ส่ายหัวอย่างดูถูก ดูพี่สิ นกใหญ่ๆ มาทำรังบนกิ่งพี่ กวางป่ามากบแก้วร้อนใต้ร่มเงาพี่ ส่วนน้องเนี่ยมีแต่ใครเล่า จริงอยู่ที่แสงใสไม่ได้ให้ร่มเงาที่ใหญ่โต แต่หนูป่าตัวเล็กๆชอบมาซ่อนตัวในพุ่มใบไผ่ นกเล็กๆก็มาเกาะตัวแล้วร้องเพลงเบาๆ แมลงเม่าต่างๆก็มาพักผ่อนบนใบไผ่อ่อนนุ่ม แต่สมบูรณ์ไม่เห็นคุณค่าของสิ่งเหล่านี้เลย เวลาผ่านไปหลายเดือน สมบูรณ์ยังคงดูถูกแสงใสอยู่เรื่อยๆ บางครั้งก็พูดว่าไผ่อ่อนแอ ลมแรงหน่อยก็คงจะหักแน่ๆ บางครั้งก็ว่า เล็กแบบนี้อยู่ข้างๆพี่แล้วไม่อาย แต่แสงใสก็ยังคงยิ้มและตอบอย่างสุภาพเสมอ ไม่เคยแสดงความโกรธหรือไม่พอใจแต่อย่างใด วันวันหนึ่ง ลิงลุงชื่อปรีชา เก่าแก่และมีปัญญามาเยี่ยมป่าแห่งนี้ ปรีชาได้ยินการสนทนาระหว่างสองต้นไม้ จึงเข้ามาพูดว่า สมบูรณ์เอ๋ย เจ้าแข็งแรงจริงๆ แต่ความแข็งแรงไม่ได้มีแค่ทางเดียวนะ แสงใสก็มีความแข็งแรงในแบบของเธอ คือความอดทนและความยืดหยุ่น ยืดหยุ่นไม่ใช่ความแข็งแรงหรอกลุงปรีชา สมบูรณ์ตอบแข็งขัน ความแข็งแรงคือการไม่ยอมโค้ง ไม่ยอมงอ ยืนหยัดอยู่ได้ทุกสถานการณ์ ลุงปรีชาส่ายหัวเบาๆ เดี๋ยวเจ้าจะรู้เอง ว่าธรรมชาติจะสอนเจ้า ช่วงนั้นเป็นฤดูแล้ง ฟ้าร้อนอับอ้าวมาหลายสัปดาห์ สัตว์ต่างๆในป่าเริ่มหาที่หลบร้อน นกน้อยๆ บินมาเกาะบนกิ่งไผ่แสงใส เพราะใบไผ่ให้ความร่มเย็นดี ส่วนนกใหญ่ๆ ก็ยังคงนิยมมาทำรังบนต้นโอ๊กสมบูรณ์ แต่แล้ววันหนึ่ง ท้องฟ้าก็เริ่มมีเมฆดำปกคลุม ลุงปรีชาที่มีประสบการณ์หลายปี ดูท้องฟ้าแล้วเป็นห่วง จึงมาเตือน ดูท้องฟ้าสิ เมฆดำคล้ำ ลมเปลี่ยนทิศทาง คืนนี้คงจะมีพายุใหญ่ พายุเหรอคะลุงปรีชา แสงใสถามด้วยความกังวล ใช่แล้ว ขอให้ทุกคนระวังตัวนะ ลุงปรีชาตอบแล้วรีบไปเตือนสัตว์อื่นๆ สมบูรณ์หัวเราะกึกก้อง พายุเหรอ มาเถอะ พี่ยืนมา100 ปีแล้ว ลมพายุแรงแค่ไหนก็เป่าไม่ได้หรอก ส่วนน้องไผ่ก็ควรจะเตรียมตัวดีๆนะ อย่าให้หักนะคะ สมบูรณ์ยังคงพูดเยาะเย้ย ขอบคุณที่เป็นห่วงค่ะ แสงใสจะระวังตัวให้ดี แสงใสตอบเบาๆ แล้วเริ่มเตรียมตัวด้วยการปล่อยให้กิ่งใบยืดหยุ่นมากขึ้น เหมือนการ warm up ก่อนออกกำลังกาย เมื่อค่ำมาถึง ลมเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆ เมฆดำรวมตัวหนาทึบ ฟ้าร้องลั่น ฟ้าแลบประบัด แล้วฝนใหญ่ก็เริ่มหลั่งลงมา ลมพัดแรงมากจนใบไม้หลุดกิ่งไปทั่ว สัตว์ป่าต่างหาที่หลบซ่อนตัว เอาละมาเพราะพายุ ดูสิว่าใครจะเป็นใครตาย สมบูรณ์ตะโกนท้าทาย เขายืนขึงกิ่งก้านแข็งแรงยื่นออกไปเต็มที่ ไม่ยอมโค้งงอแม้แต่นิดเดียว ในขณะเดียวกัน แสงใสใช้สัญชาตญาณตามธรรมชาติ เมื่อลมแรงพัดมา เธอค่อยๆโค้งตัวไปตามทิศทางลม ใบไผ่พริ้วไหวไปมา ราวกับการเต้นรำกับธรรมชาติ ลมพัดแรงขึ้นเรื่อยๆ จนกิ่งไม้ใหญ่หลายกิ่งหลุดร่วงลงมา แต่สมบูรณ์ยังคงแข็งขืน ไม่ยอมโค้งงอ ไม่ ไม่ พี่จะไม่ยอม เขายืนกรานด้วยความเกิน จู่ๆ ลมแรงสุดๆ พัดมาพร้อมฟ้าแลบฟ้าร้อง เสียงแตกดังลั่น กิ่งใหญ่ของสมบูรณ์หักโค่นลงมา แล้วลำต้นใหญ่ก็ตามมา เสียงดังสนั่นไปทั่วป่า เช้าวันต่อมาเมื่อพายุผ่านไปแล้ว แสงสายค่อยๆ ตั้งตัวขึ้นมาใหม่ ใบไผ่ยังเขียวสดใส แม้จะเปียกน้ำฝน สัตว์เล็กๆ ที่หลบซ่อนอยู่ก็ออกมาต้อนรับแสงแรกของวัน แต่สมบูรณ์กลับนอนราบเป็นท่อนไม้ใหญ่ กิ่งก้านหักโค่นไปทั่ว ลิงลุงปรีชาเดินมาดูพร้อมกับสัตว์ป่าอื่นๆ ทุกคนต่างเศร้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น สมบูรณ์ แสงใสเรียกเบาๆ แสงใส เสียงอ่อนแอดังขึ้นจากท่อนไม้ใหญ่ พี่ พี่ผิด พี่คิดว่าความแข็งแรงคือการไม่ยอมงอ แต่ตอนนี้พี่เข้าใจแล้ว ว่าความแข็งแรงที่แท้จริงคือการรู้จักยืดหยุ่น การปรับตัว การอดทน และการตั้งตัวขึ้นมาใหม่หลังจากล้ม น้องเล็กๆ แต่น้องแข็งแรงกว่าพี่มาก แสงใสน้ำตาซึม พี่สมบูรณ์ไม่ต้องเศร้านะคะ ธรรมชาติจะช่วยพี่เติบโตใหม่ได้ แต่ครั้งนี้พี่จะได้เรียนรู้การยืดหยุ่นด้วย ลุงปรีชาเดินเข้ามาใกล้ ใช่แล้วสมบูรณ์ เจ้าจะงอกใหม่จากรากเหง้า แล้วคราวนี้เจ้าจะเติบโตด้วยภูมิปัญญาใหม่ การเป็นคนแข็งแรง ไม่ใช่การไม่ยอมโค้ง ไม่ยอมงอ ยืนหยัดอยู่ได้ทุกสถานการณ์ แต่การรู้จักโค้งงอในเวลาที่เหมาะสม แล้วตั้งตัวขึ้นมาใหม่ได้ วันเวลาผ่านไป สมบูรณ์ก็งอกใหม่จากรากเหง้า เริ่มต้นเป็นต้นไม้เล็กๆอีกครั้ง คราวนี้เขาได้เรียนรู้จากแสงใสเรื่องความยืดหยุ่น เมื่อมีลมแรง เขาจะโค้งงอไปตามสมควร แล้วค่อยตั้งตัวขึ้นมาใหม่ ทั้งสองก็กลายเป็นเพื่อนที่ดี แสงใสสอนสมบูรณ์เรื่องการอดทนและความอ่อนโยน ส่วนสมบูรณ์ก็ให้กำลังใจแสงใสในยามที่เหนื่อยล้า นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความแข็งแรงที่แท้จริง ไม่ใช่การดื้อรั้นหรือไม่ยอมโค้งงอ แต่เป็นการรู้จักปรับตัวตามสถานการณ์ การยืดหยุ่น การอดทน และการตั้งตัวขึ้นมาใหม่หลังจากล้ม นี่คือหลักธรรมของความอดทนและปัญญาที่สอนให้เรารู้จักโค้งงอในเวลาที่จำเป็น แล้วลุกขึ้นมาแข็งแรงกว่าเดิม เหมือนกับต้นไผ่ที่สอนให้เราเรียนรู้ธรรมะแห่งการปรับตัวและความอดทนในชีวิต